วันที่ สาม ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคนพิการสากล พม.อ่างทองได้จัดโครงการ อบจ.พม.ร่วมใจวันคนพิการสากลจังหวัดอ่างทอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารสำนึกรักบ้านเกิด องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง โดยมอบของขวัญให้แก่คนพิการ เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ ให้สู้ชีวิตและผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกัน ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้บูรณาการความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง และได้รับการสนับสนุนจากนายสุรเชษฐ์นิ่มกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง เป็นเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท และกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ สนับสนุนงบประมาณจำนวน สองแสน บาท สำหรับพิธีเปิด ได้รับเกียรติจากนางสาวเอกรัตน์นาคาคง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้ พร้อมมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแด่ผู้มีอุปการะคุณจำนวน สี่ โล่ มอบรถเข็นวีลแชร์และข้าวสารจำนวน สิบสี่ ราย ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากพระครูสุทธิกิจจาธร รองเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง เจ้าอาวาสวัดอ่างทองวรวิหาร พร้อมอุบาสกอุบาสิกาวัดอ่างทองวรวิหาร และพระครูวิมลพัฒนาภรณ์ ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอแสวงหา เจ้าอาวาสวัดพัฒนา พร้อมทั้งได้มอบเงินทุนประกอบอาชีพคนพิการจำนวน สิบ ราย ในโอกาสนี้ได้รับเกียรติจากนางสาวสราญพัฒน์อนุมัติราชกิจ อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เป็นประธานมอบโล่พร้อมเงินทุนประกอบอาชีพ และรถเข็นวีลแชร์จำนวนหนึ่งคัน ให้แก่นายชลอสกุณี คนพิการต้นแบบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมทั้งให้เกียรติจับสลากและมอบของขวัญปีใหม่ให้แก่คนพิการ สำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้ บรรลุผลได้ด้วยความร่วมมือของพลังบวร ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรอิสระและประชาชน อาทิ พระครูสุทธิกิจจาธร รองเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง เจ้าอาวาสวัดอ่างทองวรวิหาร พระครูวิมลพัฒนาภรณ์ ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอแสวงหา เจ้าอาวาสวัดพัฒนา พระครูสุภัทรเขตสุนทร เจ้าคณะตำบลหัวตะพาน เจ้าอาวาสวัดม่วง พระครูวิบูลย์สังฆกิจ ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดชัยโยวรวิหาร มูลนิธิตามรอยบาทพระศาสดา ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติอ่างทอง บริษัทเบอร์ล่าคาร์บอนไทยแลนด์จำกัดมหาชน โรงสีเพชรสยามพิพัฒน์ธัญญา และสำนักงานหอการค้าจังหวัดอ่างทอง ที่ได้ให้การสนับสนุนของขวัญปีใหม่แก่คนพิการ และสนับสนุนการทำงานของพม.มาโดยตลอด